คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะในในส่วนของ Social Distance นะครับ with Plant Simulation นะฮะ ก็พอเราได้โมเดลมาแล้วนะเราก็อาจจะมาทำการทดลองนะฮะโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Appearance Manager นะครับ เอามา ทดลองว่า ตอนนี้ผมสนใจก็คือว่าเรามาดูว่าเนื่องจากมันมีการ ละเมิดนะของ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 พนักงานนะก็คือมีการเข้ามาใกล้ในระยะ ที่กำหนดไว้ก็คือห้ามเข้ามาใกล้ในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตร แต่ว่ามันมีการ เข้ามาใกล้กันอยู่นะ ก็เลยต้อง มาใช้ตัวเครื่องมือที่เรียกว่า Appearance Manager นะครับ ก็ Input ของผมนี่ก็จะเป็นตัว จำนวนของพนักงานนะผมอยากรู้ว่า ตัวพนักงานเนี่ยมีผลอย่างไรกับตัวการ การละเมิดนะจำนวนพนักงานนะมีผลอย่างไรกับตัว violation หรือการที่ อยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยนะส่วน output ที่ผมผมอยากรู้ก็คือ จำนวนผลผลิตนะครับต่อพนักงานแล้วก็ จำนวนที่ การละเมิดนะจำนวนครั้งที่มีการละเมิดว่ากี่ครั้งนะ ผมก็ รันเนาะทีนี้ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ผมก็จะรันไว้ไว้แล้วนะโดยที่ ผมใช้ observation เนี่ยสิบครั้งนะมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับก็อันนี้ผมทำการทดลองทั้งหมดแปดครั้งนะโดยครั้งที่หนึ่งเนี่ยผมใช้พนักงานสามคน นะครับก็ได้ output หนึ่งร้อยสี่สิบสอง unit นะครับ แล้วก็มีการละเมิดหรือว่า มีการเข้าใกล้กัน เกิน ระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะก็คือเข้ามา ในระยะที่ระบุที่ที่ลิมิตไว้ หนึ่งจุดห้า แต่ว่าระยะที่เข้ามามันต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะก็เขาได้ สองร้อยสิบสี่ ครั้งนะ ในการทดลองครั้งที่สองเนี่ยผมเพิ่มคนเป็นสี่คนนะครับ ก็ได้ output เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะแต่การละเมิดก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ การทดลองครั้งที่สามเนี่ยใช้คนห้าคนนะครับ อันนี้ก็จะได้ output ขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะมีการละเมิดสามร้อยเจ็ดสิบสี่ครั้งนะครับ การทดลองครั้งที่สี่ใช้คนหกคนนะครับ ก็ได้ output หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับมีการละเมิดสามร้อยแปดสิบแปดครั้งนะครับ ใช้คนห้าคนโทษทีในการทดลองครั้งที่ห้านะใช้คนเจ็ดคนนะครับก็ได้ output หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับมีการละเมิดสามร้อยแปดสิบแปดครั้งนะฮะ ในการทดลองครั้งที่หกใช้คนแปดคนนะครับก็ได้ output ออกมาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับมีการละเมิดสามร้อยห้าครั้งนะครับ การทดลองการทดลองครั้งที่เจ็ดใช้คนเก้าคนนะได้ output หนึ่งร้อยห้าสิบแปดมีการละเมิดหนึ่งร้อยห้าสิบสามครั้งนะครับในการทดลองครั้งที่แปดเนี่ยใช้คนสิบคนนะได้ output หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ การการละเมิดน้อยที่สุดเลยนะครับ เจ็ดจุดสาม ครั้งนะครับทีนี้มาดู จากการทดลองก็เห็นว่าครั้งที่แปดเนี่ยดีที่สุดนะใช้คนมากแต่ว่า ความปลอดภัยในเรื่องของไวรัสโคโรนาสูงสูงขึ้นนะทำให้ พนักงานก็รู้สึกปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาดูกราฟก็จะเห็นว่าการทดลองครั้งที่แปดเนี่ยจะได้ output สูงที่สุดนะครับ การทดลองครั้งที่ แปด จะได้ output สูงที่สุดเนี่ยแล้วก็มี standard deviation หรือความผันแปรความผันผวนนะที่เกิดจากกระบวนการผลิตน้อยที่สุดเนี่ยแค่ หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ จำนวนผลิตเนี่ยสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ unit นะต่ำสุด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ทีนี้ถ้ามาดูในในส่วนของการละเมิดนะหรือการเข้ามาใกล้กัน ในระยะ ที่กำหนดไว้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือถ้าใช้ คนน้อยๆนะครับ ก็การละเมิดก็ก็น้อย แต่พอใช้คนมากขึ้น การละเมิดมากขึ้นนะแต่ก็จะมีอยู่ที่จุดจุดที่หนึ่งนะการทดลองครั้งที่ เจ็ด ที่ แปด เห็นว่าการละเมิดน้อยลงมากๆเลยนะการทดลองครั้งที่แปดเนี่ยใช้คน สิบ คนจะเห็นว่ามีการละเมิดสูงสุดแค่ แปด ครั้งนะครับต่ำสุดก็ เจ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็ความผันแปรก็ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นบทสรุปในในในส่วนของการใช้ ประโยชน์จากโมเดลนะครับที่ที่เรา ทำทำโมเดลเสร็จแล้วเนาะก็จะ มาดูว่าเห็นว่าการออกแบบการทดลองดูซิว่า เราใช้คน สาม คนนะแต่ output เท่าไหร่นะแล้วการละเมิดกี่ครั้งนะใช้คน สิบ คน ตัว จะเห็นว่าตัว output เนี่ย ก็ดีเนาะแล้วก็การละเมิดก็ก็น้อยลงนะอันนี้ก็ เป็น ประโยชน์ของการ การใช้งานตัวโมเดลนะซึ่งในตอน ตอนนี้จะเป็นตอนที่สี่นะในตอนที่ห้าผมก็จะพูดถึงเครื่องมือที่จะมาใช้ เพิ่มเติมในส่วนของโมเดล ที่เป็นโมเดลตัวนี้นะครับก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ